ดูก่อนดูก่อน
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
ดูก่อนดูก่อน
ทำการบ้านแน่เลย
เปิดเลยเปิดเลย
ไม่ชี้ฮะ
ฟันแตกหมดปาก
ว่า น้ำหอม
ไปด้วย
หมุนเลยไม่ได้เต้นทำได้ทุกครั้งเลย ไม่เห็นเป็นไรเลย มันมีมันมีตัวหนึ่งเว้ยมันเคยหล่นไปในนี้เว้ยเข้าไปอย่างนี้เว้ยฉี่ไปมันก็มุดออกมาใหม่ แต่มันอยู่ในน้ำไม่ได้นี่ ไอ้ลูกน้ำมันอยู่ในน้ำแต่เป็นยุงมันอยู่ในน้ำไม่ได้ ไม่คงดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น วันนี้แอบขึ้นเหมือนกันนะนะ
ทำไม
คุณครูอ่ะ
อะไรไม่เอานี่ไม่เอาทำไม
บอกครูอ่ะครูเขาก็แบบต้องมาเปลี่ยนอันนี้ใหม่อ่ะ ต้นอะไรเอ่ยทนที่สุด เอาตอบเออ
กับบองเพชรทำไมอ่ะ
ตาย
อ๋อ
กลับไปไหนอ่ะ
อืม เอาไปเลย โคตรร้อนเลย
เหลือใครอีกบ้างเหลือเบนหญิงเหลือ
เป็นคนที่ร้อนไม่ดี
โฟกัสจะลืมหยิบกระดาษทิชชู่มาด้วยนะ
แต่ว่าเป็นคนที่ร้อนไม่ดีเลย เหงื่อแตกทั้งวี่ทั้งวัน นอนอย่างเงี้ยพี่นอนเหงื่อแตกไหลไหล
ไม่หนาวเหรอ
กัดเบา
เลยโคตรร้อนเลย
ก็แล้วแต่นะ
ๆนะ
พร้อมเปล่าพร้อมแล้วเราจะเพลง
พร้อมแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไหลไง
ทำไมเออลืมเบน
ว่าไม่มีคนออก
เอานี่
สวยจัง
ปีที่แล้วปะ
นี่น้ำพี่ป่ะ
นี่ไง
ตอนออน
ปีที่แล้วเหรอ
บ้าไม่ใช่
จำไม่ได้เหรอ
แต่เมื่อกี้ปีที่แล้ว
อ่ะเมื่อกี้มันไม่ใช่
อันนั้นมันตอนออดิชั่น
ชุดนั้นเหรอ
และนักล่าฝัน
สวยอะ
ที่มีผลคะแนนโหวต
แพลวใช่ไหม
น้อยที่สุด
เบนเบน
ได้แก่
พี่พลอยสวยมาก
พี่พลอยสวยมาก
วี
สาม
ห้าพลอยใสครับ
ดูพี่แม็กทำหน้าดิ
ใจไม่ดี
แอร์ไปอีก
ฮะแอลเซ่
เออเหมือน
จริงเหมือนมาก
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคนคิดถึงเขาเปล่า ค่ะก็
สวยจัง
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วอ่ะอืมเหลือกันแปดคนแล้วใช่ไหมเหงาไหม
คิดถึงเขาว่า
อืมก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนทำเต็มที่นะ อยู่ในบ้านคือมันสนุกมันสนุกจริงๆขอบคุณทุกคนที่แบบให้
นี่ผมทรงเดิมปะ
เขาออกไปเขาถ่ายเลย
มิตรภาพดีๆอะได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ที่จริงใจเราไม่ได้มาแข่งกัน
แต่หน้าอีกแล้ว
แต่ว่า ตอนแรกนึกว่าจะมาร้องเพลงแล้วแบบเราจะแข่งกันหรือเปล่าแต่พอเข้ามาแล้วไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นเลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะแข่งกัน รู้สึกว่ามีแต่ช่วยกันช่วยเหลือกันด้วยซ้ำขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนขยันขยันซ้อมทำเต็มที่ อืมตอนนี้ออกมาแล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่า ออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ติดค้างไม่ได้แบบอะไรแต่ก็เสียใจแหละ <laughs> แต่ว่าก็เราได้ทำทำเต็มที่ได้เห็นว่าคนพัฒนาแล้ว อยากให้ทุกคนแบบ เอ่อ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเนาะแล้วก็ออกมาถ้าเกิดเราออกมาก็ไม่ต้องเสียใจ น้องแพรวีหนึ่งนะก็ พี่ก็รู้สึกว่าชอบในตัวเรามากเลยเราเป็นคนที่แบบ ตอนแรกแบบนึกว่าแบบเท่ๆเออนึกว่าจะแบบเป็นสาวแบบทอมห้าวๆแต่จริงๆแล้วแอบหวานมีกรี๊ดไออะไรอย่างงี้ด้วยน่ารักมากเนาะเป็นคนที่ที่เห็นเลยว่าน้องมีความขยันมุ่งมั่นมากๆก็
เห็นไหมพี่
จริง
เอา
พี่เป็นห่วงเราตรงที่เราเป็นคนซ้อมดึกเนี่ยจะจะนอนกันดึกกันทุกวันนี้สองคนเนี่ย
มองตีขึ้นไปพี่พลอยก็ตี
<laughs> ก็อยากให้เอ่อเวลาซ้อมก็ อย่าดึกมากนะรักษาสุขภาพแล้วก็ทำเต็มที่น้องเก่งอยู่แล้วพี่เชื่อก็พรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นเวทีเนาะเป็นเอ่อทำอีกโจทย์วิกหนึ่งแล้วเป็นโจทย์ลูกกรุงลูกทุ่งใช่ไหมก็ทำให้เต็มที่นะน้องแพรวพี่พี่อยากเห็นว่าเราแบบร้องร้องเพลงแนวนี้จะจะหวานจะยังไงก็พรุ่งนี้ทำเต็มที่ทำให้ทุกคนเห็นนะ
เออ ครับ
<laughs> น้องแพรวจุ๊บไม่ได้จุ๊บเลยอะช่วงนี้
จุ๊บ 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 ช่วงนี้คืออะไร ก็อาทิตย์ที่แล้วไงเราไม่พร้อมกันก็เลยไม่ได้จุ๊บกัน
โจ๊กเกอร์ วีสามที่เป็นพี่ชายที่น่ารัก
แม่มีการภาพ
น่ารักม ตอนแรกหนูกลัวพี่ด้วยซ้ำนะกลัวว่าพี่จะแบบโหดดุหรือเปล่าแก๊งเชิดที่ไหนได้พี่น่ารักมากๆขอบคุณจริงๆค่ะที่คอยแบบว่าคอยเป็นห่วงหนู คอยแบบคอยช่วยเหลือ คอยดูแล พี่โจ๊กเกอร์เป็นคนที่เก่งมากนะ ก็อยากให้พี่ อยากให้พี่อยู่จนถึงวีคสุดท้ายพี่ทำเต็มที่พี่เป็นคนที่ ความคิดพี่แบบพี่ไกลมากอะพี่เป็นคนที่แบบมืออาชีพหนูก็อยากให้พี่ทำออกมาให้เต็มที่นะเออ เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักนะพี่โจ๊ก วีสี่น้องเบน ก็ พี่ขอขอบคุณเราเลยเวลาที่แบบว่ามีโจทย์เอ้ยไม่ใช่มีโจทย์มีการบ้านที่ครูเงาะสั่งแล้วก็ให้ทำการบ้านน้องทำคู่กับพี่น้องก็ช่วยพี่ขอบคุณขอบคุณนะแล้วก็พี่เห็นเราอ่ะน่ารักมากเป็นเด็กที่น่ารักมากเวลาขึ้นเวทีน้องแบบเน้นแบบสง่าเน้นแบบแต่งหน้าขึ้นสวยมากแล้วก็เสียงที่เป็น มีพลังเท่พี่ก็อยากให้เราทำให้เต็มที่นะทุกทุกวีคเลย สู้สู้เพื่อพี่ด้วยสู้สู้ต่อต่อทุกคนที่ออกจากบ้านไปด้วยก็ พี่เชื่อว่าเราทำได้อยู่แล้วแหละเราเก่งอยู่แล้ว ก็ขยัน แล้วก็กินน้อยๆหน่อยจะลดความอ้วนใช่ไหม <laughs> ทำให้เต็มที่
รักเอาไว้รักแค่
พี่มาริว วี เจ็ด ถ้าชอบอะไรเด็ดๆ วี เจ็ด ครับผม <laughs> ค่ะก็พี่มาริว ทำให้เต็มที่นะหนูชอบเวลาที่พี่แบบกวนๆทะเลน ทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างนี้แบบพี่หนูว่าพี่มีเสน่ห์มากๆแต่ช่วงที่ตอนนั้นพี่เงียบ รู้สึกน่ากลัวแต่ว่าพอพี่พี่เป็นตัวเองเนี่ยมันมันมีเสน่ห์มากๆเลยก็หนูชอบเสียงร้องของพี่มากช่วงหลังเสียงพี่พุ่งแบบ พี่เก่งอ่ะก็อยากให้ให้พี่ทำเต็มที่นะคะทุกๆวีคเลย ทำให้ทุกคนได้เห็นขอให้พี่หายเร็วๆนะเรื่องปวดท้องอ่ะหนูปวดบ่อยมากเลยแล้วก็ ซ้อมเยอะๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์
นั่น
ตอนนี้ออกมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ อยากเรียนมากเลยอยากเรียนร้องเรียนเต้นเรียนเรียน acting อีกก็เรียนเผื่อด้วยนะคะสู้ๆ
เอาแล้วสินะ
วีเก้าเบน ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบขอบขอบคุณเบนมากเลยนะที่แบบ ไม่ว่าเราเจอปัญหาอะไรอะเบนคอยแบบว่าเดินมาแล้วก็แบบคือเข้าใจเราทุกอย่างเลยที่เราไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าเบนก็แบบคอยคอยให้คอยให้กำลังใจ รู้สึกเบนเบนน่ารักจริงๆเข้าใจเราทุกเรื่องเลยโดยที่เราไม่ต้องพูดอืมแล้วเบนก็ ชอบเสียงเบนมากๆเบนร้องได้หลากหลายแนวเทคนิคเบนดีมากร้องเพลงได้มีเสน่ห์มาก อืมไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องอะไร อยากให้ให้เบนทำเต็มที่ทุกทุกโจทย์
ได้
โคตรเร็วเลยนะ
เราว่าเบนไปได้ไกลอยู่
ทีนี้ก็ฟังแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
พี่โบ๊ทมีสิบค่ะก็ เอออยากให้นี่เราเป็นเด็กเคยูด้วยกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยให้ช่วยให้ให้ช่วยเป็นกำลังใจเนาะโหวตโหวตทุกคนอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็แต่เสงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเรื่องเรียนอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบ เดี๋ยวตามได้เดี๋ยวตามให้
อ๋อ
<laughs> ก็พี่
อะไรนะ
โบ๊ทยิ่งอยู่หนูรู้สึกว่าพี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะเสียงพี่ก็ดีด้วยแล้วก็เป็นผู้ชายอบอุ่นเล่นกีตาร์ก็ ขอให้พี่สู้ทำเต็มที่ แล้วก็ ขยันซ้อมเยอะๆ อืมพี่ไม่ค่อยได้ซ้อมมาก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบเออก็ซ้อมหน่อยช่วงหลังก็ซ้อมซ้อมเยอะขึ้นแล้วเนาะ
พี่ขี้เกียจดิ
อืมพี่พี่โบ๊ทเป็นพี่ที่น่ารักมากขอบคุณค่ะที่เหมือนแบบ บางทีก็คอยมาพูดพูดว่าแบบว่าคอยคอยพูดกับหนูว่าอะไรที่หนูควรแก้ควรทำอะไรพี่ก็คอยให้กำลังใจขอบคุณจริงๆทำให้เต็มที่นะกินเผื่อด้วย
ต้องซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ซ้อมน้อยเหรอวะ
วีสิบสองพี่แม็กชูบู ค่ะก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลพี่เมย์ให้
อ๋อ
ก็จะคุยกับต้นไม้บ่อยอืม
แซว
เออ
พี่คุยอะไรอ่ะในต้นไม้ไม่เข้าใจจริง
แซว แซว
แล้วไง
ๆค่ะก็
กลับโฟกัสได้เลย
พี่แม็ก
ออกไปแล้วก็ดูเอาแล้วกัน
ช่วงหลังเห็นพี่แม็กจากตอนแรกพี่แม็กร้องเพลงเสียงเสียงต่ำตลอดเลยแต่ว่าช่วงหลังที่ร้องเสียงสูงได้แล้วอ่ะ เก่งมากก็ดีใจดีใจมากเลยที่แบบทุกคนพัฒนาเนาะ ก็พี่แม็ก นี่แม็กมีเสน่ห์อยู่แล้วอืมเก่ง ทำให้เต็มที่ค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องภายนอกเลย ข้างข้างในบ้านเป็นอะไรที่แบบมันมัน มันมีความสุขที่สุดแล้วอ่ะอืมเก็บเกี่ยวเยอะๆเก็บเกี่ยวเผื่อหนูก็อยากเรียนตั้งหลายคลาสเลย อืมทำให้เต็มที่นะคะเดี๋ยวจะรอดูโชว์ทุกวีค ทุกนั่นแล้วก็เดี๋ยวจะโหวตให้ทุกคน
มาแล้วเว้ย
แล้วครับโอเคครับ
เอาให้มันหน่อย
นี่เหรอ
มีสองพี่โฟกัส
อ่า
หนุ่มหน้ามนคนยโสธรใช่ไหมไอ้กัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่
ไอ้ตัวเล็ก
ก็ อืมออกมาแล้วเหงาไหม
เหงาดิ
ฝากดูแลต้นไม้ <laughs> แต่ไม่ต้องไปคุยกับต้นไม้หรือพี่แม็กนะ
โอ้ย
เอาไปเอ่อ
พลาด พลาดแล้วล่ะ
โอเคหนูอ่ะมันเริ่มเหี่ยวแล้วใช่ไหมฝากดูแลด้วยนะแล้วก็พี่กัสอย่าลืมกินยา ขอบคุณพี่กัสจริงๆที่แบบว่าคอยดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างเลยคอยให้กำลังใจ คอยเป็นแบบมีอะไรก็ปรึกษาปรึกษาพี่กัสได้ตลอด ขอบคุณค่ะ ก็พี่กัสก็อืมอ๋อพี่กัสเวลาบอกไปหาหมออย่างเงี้ยบอกว่าตัวเองปวดท้องเลยสิเข้าห้องน้ำบ่อยจน จนน้ำหนักลงขนาดนี้ <laughs> อย่าลืมบอกหมอนะไม่ใช่บอกว่าปวดกรามปวดหู อืม ก็ รักษาสุขภาพอยู่ในบ้าน อืมหนาวก็ห่มผ้าพันคอด้วยอืม
อืม
พี่กัสมีเสน่ห์
เอ อ
มากๆเป็นเป็นคนที่ คนที่เก่ง เก่งมากๆอะค่ะแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองก็อยากให้พี่กัสทำเต็มที่นะสู้เผื่อ ใส่ด้วย นะคะตัวใหญ่ก่อนนอนก็อย่าลืมไหว้พระนะแต่ว่าไหว้คนเดียวแล้วดีไม่ได้ไหว้ด้วยแล้วจำคาถาได้ใช่เปล่า
จำไม่ได้มาบอก
อืม
ก็
หน่อย
งอ ก็มีคนรับกันน่ะ
อืม
เออ
นะคะตัวใหญ่
โอ
ตัวใหญ่่
ไม่ต้องไปคุยกับต้นไม้เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วก็
ที่คุยมาคืออะไรเนี่ย
กัดแล้วไม่มีชื่อพี่ด้วย
ก็พรุ่งนี้ก็เป็น
เดี๋ยวออกไปเรารู้กันครับ
วีคที่แปดแล้วใช่ไหมก็ ทำให้เต็มที่นะคะทุกคนทำอะไรก็ทำให้ให้แบบเต็มที่สุดๆไปเลยแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเรามาร้องเพลงอะเราร้องเราร้องด้วยเรามีความสุขในการร้องไม่ต้องแบบว่ากดดันไม่ต้องเครียดเยอะว่าแบบว่าโจทย์เพลงนี้มันเอ่อมันยากหรือเปล่าไม่เคยร้องแนวนี้หรือเปล่าอย่างอย่างอย่างใจเนี่ยก็เหมือนกันก็ อืมบางทีเราเครียดเนาะเพราะว่า เป็น รู้สึกว่าตัวเองโดนเอ่อเปลี่ยน character บ่อยมากเปลี่ยนทุก week เลยแล้วแบบบางทีเราเครียดจนบางทีทำให้ตอนแรกสดใสแต่ตอนหลังมันเครียดจนไม่ได้แบบว่า เอ่อตัวตนของตัวเองมันหายไปไม่อยากอยากให้เป็นแบบนั้นก็แต่ว่าพอพอเรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่บนเวทีแล้วถ้าเราออกมาแล้วมันก็ไม่เสียใจอะไรตอนนี้ก็ออกมาแล้วมันก็เสียใจนิดนึงแหละมันเสียดายมากกว่ามันก็มันก็โอเคเพราะรู้สึกว่าตัวเองทำได้เต็มที่อย่างวีคที่แล้วมัน
เร็วมาก
มันดีมากจริงๆแหละที่แบบได้ทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองทำอย่างที่คุณครูสอนมาคุณครูอยากอยากเห็นว่าเป็นแบบว่าว่าว่าใส่จะร้ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำแล้วมันมันมันสนุกมันมีความสุขมากค่ะอยู่บนเวทีอยากให้ทุกคนแบบเวลาอยู่บนเวทีปุ๊บ ร้องเพลงมันคือความสุขมันคือความฝันของเราอยากให้ทำเต็มที่จริงๆนะแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ในบ้านให้เยอะๆรู้สึกว่ายิ่งอยู่มันมันยิ่งแบบพัฒนาตัวเองจริงๆอะค่ะมันไม่ใช่แค่แบบการมาประกวดร้องเพลงแต่มันแบบมันสอนหลายอย่างสอนการใช้ชีวิตสอนแนวคิดสอน ทำยังไงให้ให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพที่นี่สอนสอนได้ดีจริงๆแล้วก็ได้รู้จักกับทุกคนด้วยขอบคุณจริงๆนะที่ ที่ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน อืมแล้วก็ ขยัน ร้องให้เยอะๆเดี๋ยวจะรอดูตลอดเลยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คิดถึงบ้าน วิสดอม มากๆ อยากเข้าไปนอนอยากไปเล่นกับทุกคนอีก อืมเอาอีจีความสดใสไป <laughs> เฮ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงอยากเข้าไปอีกอ่ะ อืมไม่เอาไม่
รับรับรับ
อย่าแย่งฉันรับแล้ว
เอาเหรอรับแล้วเหรอ
บาย
สวยจัง
อืมหลอกนอกหน้าไปอีก
เดี๋ยวโฟกัสนั่งดูคนเดียวอีกเชื่อป่ะ
พอแล้วแผ่นเนี้ย
เอากลับบ้านเลยโฟกัส
ไม่รีบกลับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่รีบไม่รีบ
ก็เมื่อกี้แต่งเพลงว่าพรุ่งนี้จะออกไปหาไหมอ่ะ
มาเหรอบอกว่าเดือนหน้า
พรุ่งนี้ผมจะออกไป
เมื่อกี้เนื้อเพลง พรุ่งนี้จะ
ไม่
บ้าน
ตามเธอไปเมื่อกี้
พรุ่งนี้ไม่ออก
อะไรตามเธอไปอะไรพรุ่ง
ได้ยินอ่ะ
ไม่
นี้พรุ่งนี้
ไม่ไม่เดือนหน้าฟังผิดแล้ว อีกสี่วีคเอง
เก็บของก่อน
หิวข้าวแบบแล้ว
อยู่มันได้ไงเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อะไร ส่งมาขออะไรเนี่ย
มันอย่างนั้นนะ
เออ
เขาให้เก็บเอาไว้
อุ้ย
ขอไง
น่าสงสารน่ะ
เนาะน่าสงสารเนาะ
แล้วเท้าอ่ะ
เท้าไม่เป็นไรเลย <laughs> ไม่ได้นิ้ว